สวัสดีค่ะ มาพบกับ INDYPLASTIC กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อินดี้พามาดูงานตาข่ายเทปล่อนกันค่ะ แผ่นตาข่ายเทปล่อนนะคะ ผลิตจากไฟเบอร์กลาสเคลือบเทปล่อนที่มีคุณสมบัติสูง ซึ่งคุณสมบัติดังกล่าวมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ตาข่ายเทปล่อนนะคะ สามารถทนสารเคมีและสารละลายได้ดี มีความเหนียวม้วนงอได้ ทนอุณหภูมิติดลบอยู่ที่-70 องศา และทนร้อนได้ถึง 260 องศาค่ะ เหมาะกับงานที่มีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องมากๆเลยทีเดียวค่ะ พื้นผิวไม่ติดชิ้นงานทำความสะอาดง่าย ที่สำคัญเป็นฟู้ดเกรดสามารถสัมผัสอาหารได้โดยตรงค่ะ มาดูชิ้นงานของเรากันบ้างนะคะว่ามีขนาดเท่าไหร่ค่ะ งานตัวนี้เป็นตาข่ายชนิดเส้นคู่สีน้ำตาล ขนาดของรูตาข่ายคือ4 คูณ 4 มิล ความกว้างและความยาวอยู่ที่ 590 มิลค่ะ หุ้มขอบด้วยเทปล่อนกลาสไฟเบอร์สีน้ำตาลทั้ง 4 ด้าน สำหรับการใช้งานของงานตัวนี้ก็คือ ผู้ใช้จะนำไปรองในตะแกรงสแตนเลสอีกชั้นค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวงานที่จะนำเข้าไปไว้ในตะแกรงสัมผัสกับตะแกรงโดยตรงค่ะ และเพื่อป้องกันตัวชิ้นงานติดตะแกรงเมื่อนำเข้าเตาอบนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วตาข่ายเทปล่อนยังสามารถผลิตได้หลายขนาดตามต้องการ หรือสามารถผลิตเป็นสายพานตาข่ายที่ใช้กับระบบลำเลียงก็ได้อีกด้วยค่ะ หุ้มขอบหรือว่าไม่หุ้มขอบ สามารถออเดอร์ได้ตามต้องการเลยค่ะ ส่วนระยะเวลาการผลิตโดยประมาณจะอยู่ที่ 7-10 วันทำการ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นงานที่สั่งผลิตด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปในวันนี้ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ